สวัสดีครับผม สวัสดี มื้อนี้ก็บ่าวต๊ะคำตากล้าครับผม มื้อนี้
หน้ากูใสจังวะ
มื้อนี้เฮามาซื้อไอ้ เฮามาเบิ่งพันธุ์ปลาครับ บ่ฮู้ว่าจะเอาปลาหยัง นี่เฮาเดินทางมาที่พังโคนครับ เฮาเบิ่งลูกปลาพันธุ์ปลา
ไปถึงแล้วนี่
ปลาอะไรลุง
ก็จะดูปลาดุกอุย
ปลาดุก ตอนนี้เฮาก็ถึงร้านแล้ว
ทองพันปลา
ทองพันปลาครับผม นี่ เป็นแบบสาขาใหญ่เลยครับ ตอนนี้เฮาก็ฮอดเป็นที่เรียบร้อยเนาะ นี่ครับ มีทุกปลา มีทุกชนิด โอ้ คนหลายขนาดครับมื้อนี้นะ เขาเจ้ามาซื้อลูกปลา พอดีฝนตก ฝนตกหลาย เพิ่นก็เลยมาหา เขาเจ้ามาหาพันธุ์ปลาไปเลี้ยงครับ นี่เฮาเตรียมพร้อม ไปครับ เฮาลงไปนำกัน โอ้ย
ฝนตกครับเฮาใส่แมสด้วยครับ เพื่อความปลอดภัย
ใส่แมสความปลอดภัยครับ ช่วงนี้โควิดเฮายังบ่ออกจากประเทศไทย <laughs> ผม ตอนนี้เฮาก็ฮอดเป็นที่เรียบร้อยครับ ไป จะพาไปเบิ่งลูกปลาพันธุ์ปลาครับผม เดี๋ยวจะพาย่างเลาะเบิ่ง มันมีปลาหยังแน่เนาะ นี่ครับลูกปลา เฮามาฮอดแล้ว เดี๋ยวบ่าวต๊ะคำตากล้าพาย่างเลาะเบิ่งครับ ว่ามีปลาหยังแน่
นี่ปลานี่ ดูนี่
อะไร
ปลา มีปลาอะไรบ้าง
มีปลาอะไรบ้าง โอ้ มันเยอะอยู่นะ นี่แหละครับ ชนิดปลา พระเจ้าให้เฮาเบิ่งเอาครับผม นี่ครับ ตัวนี้คือเขาเจ้าสั่งซื้อครับ เขาเจ้าจะใส่แก๊ส ใส่แก๊สมัด ใส่ถุงไว้ให้ครับ โอ้ กะปูออกมา นี่ครับ โอ้ ซุมปลานิดหน่อย บ่ฮู้ว่าเขาจะเอาปลาหยังไปเลี้ยงครับ เขาเจ้าก็จะใส่ถุงให้ ใส่ออกซิเจน ใส่ในถุงให้ครับ เป็นปลาน้อยครับซุมนี้เนาะ
โอ้ นิ้วห้อย ถ้านิ้วก้อยบาทนึง
นี่ครับปลา นี่ปลาหยังนี่ครับ โอ้ นี่ครับปลานิล เป็นนี่ หม่องนี้เป็นหม่องเลี้ยง หม่องขายปลาที่ใหญ่ที่สุดครับ อยู่พังโคน บ่าวต๊ะก็เลยออกมาสั่งไปเลี้ยงอยู่ไอ้สระปลาเนาะ นี่นะครับ ใหญ่สุด เดี๋ยวบ่าวต๊ะคำตากล้าพาย่างเลาะเบิ่งครับ นิลน้อยครับ ตัวนี้น้อย นี่เห็นปะ ตัวน้อยก็มี ตัวใหญ่ก็มี หม่องใหญ่เลยครับอยู่นี่ นี่ครับ เพิ่นตักขาย นะครับ ตัวน้อยๆ พอดี
อาหารต้องแช่น้ำก่อนเด้อ ปลาดุกตัวละบาทนะ
นี่ครับผม จะประมาณนี้ ถ้าเราสั่งแล้วเพิ่นจะอัดแก๊สออกซิเจนคือแบบนี้นะครับผม เอา เดี๋ยวบ่าวต๊ะจะพาย่างเลาะเบิ่งครับ ปลามีทุกแทบเกือบทุกชนิดครับผม
ปลาเล็กใช่ไหมครับแม่
ครับ เบิ่งคืออยู่ในป้ายนี่คือว่ามีเบิดครับผม มีเบิดทุกชนิดครับปลา อยู่ประมาณนี้เนาะ
แต่มันก็เหมือนแบบแม่เขาไซส์มันก็
นี่ นะครับมึง ก็จะซื้อปลาดุกไปเลี้ยงครับโอ้ พันปลา สุดยอดครับ มันกำลังเลือกเมืองปลาครับ มีบาท50บาท20ครับ โตละ เป็นไง
เอาแม่ดูก่อน แม่จะเอา1,000 ตัว
เอา1,000 ตัว
อืม
นะครับนะเขาจะตากออกมาอีกแล้ว จะตากออกมาเรื่อยๆครับช่วงนี้ตอนนี้ลูกค้าหลายมากเลย <coughs> ได้ขายดีขนาด
โทษครับขอโทษ
ซื้อปลายังไปเลี้ยงครับผม โอ้ปลาดุก ปลาดุกกับปลานิ่นบ่ <coughs> นะ <laughs> นะครับ เพื่อนก็มาซื้อหลายคือกันครับ ไป นี่ได้กี่ตัวแล้ว
ยัง
ยังไม่ได้กี่ตัวเลย
เราราคาไหนมันมีบาท50บาท20แล้วก็บาทหนึ่ง
อ๋อใช่
โอเคไม่เอาไหน
แคปเลยแดดแดดแคปเลยเปิดแคปให้ มันถามว่าเมื่อไก่เมื่อไก่ขึ้นไปทางหลังเนาะ เอาไปทางใน
นะครับผม อันนี้ก็ปลาดุกคือกันครับ
ไปปั๊มก่อนได้ไหมหาอะไรกินก่อน
ส่วนมากมื้อนี้ก็มีแต่ปลาดุกครับ
ไปกินแล้ว
เป็นเลี้ยง
ซื้อให้ด้วย ให้ดูก่อนได้
ส่วนมากเขาเจ้าเลี้ยงปลาดุกครับซุมื้อนี้ นี่ปลาดุกครับ สุดยอดครับผม
แม่ เดี๋ยวเราจะไปซื้อของ
กลัวว่าถ้ามันเป็นตัวใหญ่ มันจะทำให้กินตัวเล็ก มันจะเสียหายเนาะเราเอาหมูมากไว้ก่อน
นี่ครับผมพอดีเพิ่นพักกินข้าว
ว่า100 ตัว
บ่ตาไปซื้อของวัสดุ มาเอ็ดเปเฮ็ดเฮือนครับ นี่เพิ่นก็เลย ตอนนี้เพิ่นก็เลย ไอ้หาปลาให้ครับ นี่ครับเบิ่งใส่ปลาเพิ่นตัวที่เพิ่นตักให้ครับ นี่ครับใส่ปลา ใส่ใหญ่ครับตัวนี้ นี่ผมเป็นใส่หน่อย ครับซุ่มตัวน้อยๆครับ เขาจะไปขุนเหยื่ออีกตน จะเป็นใส่อีกใส่หนึ่ง นี่ครับตามราคาเลยเพิ่นเขียนใส่โฟม เขียนใส่โฟมไอ้ไว้อยู่แล้ว
อันนี้บาท 20 อันนี้บาท
บาท 20 บาท 50ครับบาท 50เป็นตัวใหญ่ทำตัวที่เบาตาให้เมืองครับตัวนี้
มีตัวใหญ่ก็มี มีค่ะ มีตัวละสอง
นี่ครับ ตัวใหญ่ นี่แหละครับ เพิ่นอันนั้นแล้วเพิ่นก็จะมาใส่ออกซิเจนครับ ใส่ออกซิเจน ใส่ออกซิเจนเอาไปเพื่อเฮาจะไปฮอดนา เดี๋ยวบ่าวต๊ะจะพาไปปล่อยปลาอีกรอบหนึ่งครับ ปล่อยปลาลงสระเฮาเนาะ เดี๋ยวถ่าชมอยู่โคกหนองนา โคกหนองนาของเฮาเลย เดี๋ยวตอนแลงจะไปหาบ่าวนิพนธ์อีกรอบหนึ่งครับ จะไปหาบ่าวนิพนธ์อยู่ในบ้าน นี่ก็บ่าวต๊ะถ่ายมาเบิ่งหม่องซื้อปลา หม่องซื้อปลาให้ท่านผู้ชมเบิ่ง ถ้าท่านผู้ชมเพิ่นอยากได้ครับ ถ้าผู้ใดอยากได้อยากซื้อลูกปลาพันธุ์ปลา มาสาขาพังโคนได้ครับผม ทองพันธุ์ปลา นี่ครับ ป้าย เดี๋ยวบ่าวต๊ะคำตากล้าจะเอาป้ายขึ้นให้เบิ่ง ตัวนี้คือป้ายเส้นพังโคน พังโคนเส้นเขาสกลนะผม นี่ครับ ป้ายทองพันธุ์ปลาครับผม ผู้ใดอยากได้ลูกปลาพันธุ์ปลาก็เข้ามาเอาที่นี่ได้ครับผม มีอยู่ทุกสายพันธุ์นะผม เดี๋ยวถ้ารอชมตอนบ่าวต๊ะคำตากล้าไปปล่อยปลาเนาะพี่น้องเนาะ สวัสดีครับผม สวัสดี มันอยู่กับบ่าวต๊ะคำตากล้าครับผม มื้อนี้เข้ามาธุระพังโคนครับผม เข้ามาซื้ออุปกรณ์ไปเฮ็ดเฮือนของคุณป้าพิษ กะพอดีมาแวะกินตำบักหุ่งครับ ร้านโปรดของบ่าวต๊ะครับ ร้านนี้อยู่หน้าโรงเรียนครับ นี่ครับ หน้าโรงเรียนตรงข้ามกันเลยกับหน้าโรงเรียน โรงเรียนพังโคนวิทยาคมครับผม นี่ ตำบักหุ่งร้านนี้แซ่บที่สุดแล้ว มาแวะกินรอบเทื่อหนึ่งครับ เป็นตำสุดยอด สั่งจั่งใดได้แบบนั้นเลยครับ แบบเผ็ดๆ ก็ได้เผ็ดๆ เลย เอาแบบไห้นำก็ได้ แม่ค้าเพิ่นจัดให้ได้ซุอย่างครับผม นี่ครับ เมนูตำ เพิ่นตำครับ เปิดจักโมงครับ
เปิด 9 โมง
เปิด 9 โมง อ๋อ ปิด 6 โมงเย็น นี่ครับ เมนูเพิ่นแซ่บครับร้านนี้ มีทุกอย่างครับ นี่ นั่งชมวิวครับ นั่งกินอยู่ด้านหน้าครับ บรรยากาศดีๆ ครับ อยู่ข้างร้านจะเป็นร้านอันนี้แหละครับ ประมาณนี้เนาะ ที่เอียงไปประมาณนี้ครับ แล้ว สั่งบางยาแล้วนะครับ <laughs> แซ่บแท้แน่นอนครับ
ตำยังไงนะยาย ตำกุ้งสดเด็ก
<laughs> ครับผม หลังจากเฮาไปซื้อปลามาครับ ก็ฮอดนาเป็นที่เรียบร้อยครับผม นี่ มาฮอดนาแล้วบัดนี้ บ่าวต๊ะจะพาปล่อยปลาครับ คุณป้าเพิ่นจะปล่อยปลา ปลาดุกเฮาซื้อมาทั้งเบิดกะ 800 900 800 โตครับ นี่ครับ อันนี้ก็ปล่อยป่ะ ปล่อยไหม นี่ครับ ปลาดุกของเฮาเนาะ ปล่อยนำกันครับ ปล่อยปลา เอาไว้ทาอยู่ทากิน อ้าว ปล่อยเลย
โอ้ย แม่ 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 แม่
อ้าว ไปแล้ว ลงถุงเลย ลงหมดทั้งถุงเลยต้น ไปแล้วต้น มึงก็ปล่อยสูงไอ้ต้น ปล่อยสูงยัง โอ้ รีบเหรอ
เนี่ยคือตัวที่มันรอดนี่คือมีบุญ คุณทอดน้ำผักไหม
ครับ
มันไปกินตัว
ปลาเป็นปล่อยละ
ไม่ ไม่ แล้วเนี่ย นี่มา
นี่ครับ ปล่อยปลาครับ ไปแล้ว ปลาดุกครับผม ซื้อปลาดุกมาปล่อย
ต้นซื้อมาให้กี่ตัวลูก
แต่ 700 ตัวแถม
700 ตัวแถม แถมเยอะอยู่เนาะ
แถมว่า 200 ตัว คุยกับแม่ค้าสนุก
แม่ค้าสวยอีกแล้ว
<laughs>
ไปตรงไหนแม่ค้าสวยที่ไอ้ต้นมึงอะ
พากันปล่อยครับ
ง่ายๆ สไตล์คนลำพูนครับ
ปล่อยปลาดุกจ้า ปล่อยปลาดุกให้ลูกชาย ลูกชายได้มีกับแกล้ม ไอ้ตะ ไอ้บ่าวตะ
ไปแล้วครับ ปลาดุกไซส์นี่นะครับ นี่
โอ้
เก็บ เดี๋ยว ไอ้ดูนะลูก เดี๋ยวมันติดถุงนะ
ไม่ซื้ออาหารปลามาไหมอะ
ซื้อแล้ว
อาหารเล็กเด้ ไม่ใช่ปลาอาหารใหญ่เด้ ปลาอาหารเล็กไม่ใช่ปลาอาหารใหญ่เด้
ได้มาอยู่แบบธรรมชาติแล้วพุ้นนะ
ไซส์เดียวกัน
ยุบยิบยุบยิบยุบยิบอยู่
ไซส์เดียวกัน บาท 50 ไซส์เดียวกัน เมื่อวานแม่ซื้อมาก็ไซส์นี้
แล้วในบ่อนี้มีปลามัน 200 ตัวดิ
ก็แม่ซื้อมาสี่ ต้นซื้อมาเท่าไหร่ล่ะ
เจ็ด แต่แถมมีประมาณ 100 กว่าตัว
สี่กับเจ็ดก็ 1,100
1,100 ตัว เลิกบ่นี่ป้า
เมตรเดียว
บ่ อ๋อ มันก็พอดีเลี้ยง นาน เห็นบ่ ปลาดุก
ไม่ ไม่ ไม่
เดี๋ยวว่า
แม่จ๋า
เหลือแถวนี้มา เดี๋ยวมัน ฮะ
เฮาเคยปล่อยอยู่ไส เฮาก็
ให้มันชินที่ว่า
เคยปล่อย
ต้นเนี่ย
เคยปล่อยอยู่ไสก็หว่านหัวอาหารอยู่หั่นครับ เพราะว่าปลามันจะอยู่หม่องเก่า เพราะว่ามันยังบ่ใหญ่ครับ เฮาปล่อยอยู่หม่องใดมันก็จะอยู่หม่องนั้น นี่
เยอะ มันไอ้
เห็นบ่ หรือปลามันจะนอกน้ำบ่ <coughs> ปล่อยมันน้ำแดดฮ้อน น้ำฮ้อนบ่ล่ะ <coughs> เฮาปล่อยปลาดุกเป็นที่เรียบร้อยครับผม
แม่ ปลาบึกต้นถามแล้วตัว 70 บาท
ก็เดี๋ยวเอาวันนั้นไหนว่าดูห้า ไหนวันนั้นมา 50
ปลาโตขึ้นทุกวันเขาบอกเงี้ย
อ๋อเหรอ มาแต่วันนั้นนี่หว่า
ตัว 70
แต่ยังเลี้ยงไม่ได้หรอก บ่อเรา
ปลาเนาะ
อยู่ตัวน้ำยัง
เอา บ่าวต๊ะพาเบิ่งปลาเป็นที่เรียบร้อยครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผม มาคลิปนี้อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด
4 เดือน กับแกล้มได้แล้ว
ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผม มื้อนี้ก็พามาปล่อยปลาแล้ว พามาปล่อยปลา บรรยากาศปล่อยปลาครับผม ถ้ามักคลิปนี้อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กดซับสไครบ์ให้บ่าวต๊ะคำตากล้าครับผม มื้อนี้บ่าวต๊ะคำตากล้าไปแล้วครับผม สวัสดีครับ